สวัสดีครับ วันนี้ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับคุณป้าธัญทิพย์หรือว่าป้าหลัดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2566 นะครับ เราก็ได้มาทำเป็นบ่อที่ 2 นะครับสำหรับของคุณป้านะครับ ส่วนปั๊มคุณป้ามีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนำกล่องกับปั๊มไปให้เราประกอบครับลงกล่องนะครับผม ท่อที่เราลงไปเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ เราลงกันไปทั้งหมด 13 เส้นนะครับ น้ำที่เราเจอก็ อยู่ที่ 6 เมตรนะครับ วันที่ตั้งแผงอยู่นี่ก็อยู่หมู่ 9 นะครับตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปั๊มเป็น 1,100 ไฮบริดนะครับส่งสูง 100 เมตร เป็น 1,500 วัตต์นะครับ 2 แรงนะครับ เป็นไฮบริดแผงก็ 8 แผง เป็น 340 วัตต์นะครับ ตอนนี้ที่เราลองน้ำกันไม่ได้นี่ เป็นเพราะว่าพายุเข้านะครับ พายุเข้ามืดหมดเลยนะครับผม เมื่อสักครู่นี้น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ไม่สามารถที่จะลองด้วยแสงแดดได้แล้วนะครับ เพราะว่าพายุเข้านะครับ พายุเข้าเมฆมืดไปหมดเลยนะครับผม โครงสร้างก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกัน
ที่ว่าอีของบ่อโน้นติดแผงมาให้หน่อยดิ
นี่นะครับ นี่ก็คือหลังจากที่เราเอา กล่อง control ไปเข้าตู้นะครับ
หนูออกมาแล้ว
ไปประกอบเข้าตู้ ก็คือกล่องตัวสีแดงนี้ทางคุณป้ามีอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาไปลงกล่องให้
เออเราเงินยังไงอยู่เนี่ย
นี่นะครับ มีปลั๊ก power มาให้นะครับ
รู้เรื่องเลย
ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เพราะว่ายังไม่มีไฟฟ้านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดทาง DC นะครับ ฝั่ง AC ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ใช้อะไร แสงแดด
รู้เรื่อง
อ่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะบอกว่าแสงแดดอ่อน เดี๋ยวเราก็หยุดใช้ไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปติดตั้งกันใหม่นะครับ หัวที่ 2 ของคุณป้านะครับผม ก็เป็นที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาดูคลิปเรานะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับมังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อเราได้หรือติดตามผลงานของเราได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ